สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่พินพามาชมดอก คุณนายตื่นสายนะคะ หรือว่าบ้านพี่เรียกดอกตีเก้าเนาะ ดอกตีนเข็บก็มีค่ะ วันนี้แดดไม่ร้อนเนาะ เก็บภาพดอกไม้สวยๆ มาฝากกันชมค่ะ สีนี้ก็สวยนะ นี่ค่ะ อันนี้ชั้นเดียวนะคะ ปิ้นปลูกสีปะปนกันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih กำเสีย